การเลือกอาหารที่มีโปรตีนสูงๆเป็นทางเลือกที่ดีในการบำรุงร่างกายแมวให้ตัวใหญ่และแข็งแรงมากกว่าโปรตีนน้อยๆหรือเปล่า อ่าจริงๆสำหรับทั้งน้องหมาน้องแมวโปรตีนสูงเป็นทางเลือกที่ดีในการเรียกว่าเป็นการเสริมสร้าง ร่างกายเพราะโปรตีนเนี่ยใช้ในการสร้างฮอร์โมนเอนไซม์กล้ามเนื้อและพลังงานและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับดังนั้นการให้อาหารโปรตีนสูงเป็นทางเลือกที่ดีครับเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าถ้าให้อาหารโปรตีนสูงแล้วเอานี้ขอพูดรวมทั้งน้องหมาน้องแมวเลยเนาะให้อาหารโปรตีนสูงแล้วแมวอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนั่นหมายความว่าเขาได้รับโปรตีน และพลังงานมากจนเกินไป พอกินมาก ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันกินมากไปเป็นอะไรกลายเป็นไขมันในร่างกายกลายเป็นน้ำหนักที่มากจนเกินไป นะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น กำลังจะบอกเจ้าของว่าน้องแมวตัวน้องแมวเองหรือตัวน้องหมาเองกำลังบอกเจ้าของว่าเขากินมากจนเกินไปแล้วและหนึ่งในนั้นคือเขากินโปรตีนมากจนเกินไปแล้ว นะครับก็เลยทำให้โปรตีนที่ได้รับมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือกลายไปเป็นไขมัน แต่โชคร้ายหน่อยหนึ่งคือโปรตีนเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่ได้ดีนักในในบางกรณีเพราะว่าการใช้เรียกว่าการเปลี่ยนโปรตีนมาเป็นพลังงานเปลี่ยนโปรตีนมาใช้ประโยชน์ในร่างกายมันจะเกิดของเสีย มันจะเกิดไนโตรเจนมันจะเกิดแอมโมเนียในร่างกายเนาะดังนั้นร่างกายต้องจำกัดกำจัดทิ้งโดยใช้ตับโดยใช้ไตนะครับมันก็เลยทำให้ตับไต โดยเฉพาะไตที่เจ้าของได้ยินนะครับทำงานหนักขึ้นและน้องแมวก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคไตเร็วกว่าเวลาที่ควรจะเป็นเนาะน้องแมวหลายๆตัวครับหลายๆเคส เสียชีวิตด้วยปัญหาค่าไตสูง นะครับแต่ถ้าเกิดแบบแมวอายุสิบแปดปีค่าไตสูงเป็นโรคไต มันรับได้เนาะแต่ถ้าเกิดแมวอายุเท่าไหร่เดียวเจ็ดปีเป็นโรคไตผมคิดว่ามันเร็วเกินไปแล้วกลายเป็นว่าเราให้อาหารที่ไม่ถูกวิธีด้วย นะครับดังนั้นให้อาหารโปรตีนสูงให้ได้ให้ขนมโปรตีนสูงให้ได้อย่างเช่นโปรตีนแบบจากเนื้อปลาอย่างเงี้ยให้ได้เลยครับแต่ขอให้ดูน้ำหนักเขาประกอบด้วย นะครับก็จะช่วยให้เขาแข็งแรงได้นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าอ้าวแล้วเกิดในทางกลับกัน ให้อาหารโปรตีนต่ำเป็นอะไรไหม ก็ การสังเกตนะครับถ้าเราให้อาหารโปรตีนไม่เพียงพอขนผิวหนังจะไม่สวยนะครับอาจจะเจอปัญหาขนร่วง นะครับเพราะร่างกายน้องหมาน้องแมวบอกว่าฉันขาดสารอาหารน่ะดังนั้นฉันต้อง save ตับไต save อวัยวะสำคัญของร่างกายผิวหนังเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตเท่าไหร่นักดังนั้นเขาก็จะขนร่วงผิวหนังหยาบนะครับก็จะเป็นสื่ออย่างหนึ่งว่า อาจจะได้รับโภชนาการที่ไม่เหมาะสมแล้วแหละ ก็ต้องมีการปรับหรือไปหาคุณหมอเพื่อทำการปรับโภชนาการให้เหมาะสมเพราะว่าน้องหมาน้องแมวแต่ละตัวก็ต้องการสารอาหารแตกต่างกันไปเนาะเรามีแมวสองตัวสมมติ มีสมมติมีน้องแมวสองตัวได้มาจากคนละคอก หรือน้องหมาสองตัวได้มาจากคนละบ้าน คนละแหล่งคนละฟาร์ม ให้อาหารเหมือนกัน อายุเท่ากัน สิ่งที่ตอบออกมา ผลที่ได้ออกมาจากสุขภาพที่เราเห็นนะครับ ภายนอกภายในอาจจะต่างกันก็ได้เนาะ ดังนั้นก็ต้องปรับให้เหมาะสมกับแต่ละตัวแต่ละพันธุ์ที่เราเลี้ยงด้วยนะครับ
Deemmi. Be with you wherever you are.